แม่ลูกได้เห็นเศษผ้าปริศนาที่ห้อยลงมาจากเพดานห้องน้ำทำให้พวกเธอตกใจและต้องใช้กล้องซูมเพื่อดูอีกครั้งจนกระทั่งพวกเธอตกใจยิ่งขึ้นเมื่อพบว่าเป็นงูแทน มันเป็นความตกใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นงูเบิ่มเบิ่มห้าเมตร หนักหกสิบกิโลกรัมหลังจากนั้นก็เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่ทำให้คู่แม่ลูกต้องเจ็บใจและกลัวใจไปตลอดไป วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานจากเว็บไซต์มาเทอร์ชิปเกี่ยวกับเหตุการณ์สะพรึงใจที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในประเทศมาเลเซียที่เริ่มจากการสังเกตเห็นเศษผ้าบาติกปริศนาที่ห้อยลงมาจากเพดานห้องน้ำแต่กลับพบว่าเป็นงูเหลือมตัวใหญ่และหนักมาก มันเป็นฝันร้ายของคู่แม่ลูกที่ต้องเผชิญกับสิ่งนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อเด็กหญิงกลับมาจากโรงเรียนและสังเกตเห็นว่าเพดานห้องน้ำพังลงมาส่วนหนึ่งทำให้เธอกลัวเกินกว่าจะใช้ห้องน้ำและส่งข้อความไปบอกแม่ของเธอ แม่ของเธอเป็นครูและกำลังประชุมอยู่ในช่วงนั้น จึงได้รับรูปภาพเพดานที่พังลงมาจากลูกสาวทำให้เธอต้องรีบกลับบ้านเพื่อเช็คดูห้องน้ำซึ่งทำให้เธอตกใจเมื่อเห็นเศษผ้าที่ห้อยลงมาแต่ก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นงู ฉันยังสงสัยอยู่ว่าผ้าบาติกไปอุดอยู่บนนั้นได้ยังไงแม่เด็กเผยว่าตนยังไม่เชื่อว่าจะเป็นงูจริงๆลูกสาวก็ลองใช้กล้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆจนกระทั่งพวกเธอรู้ตัวว่าสิ่งที่ห้อยลงมาไม่ใช่เศษผ้าแต่เป็นงู ทำให้พวกเธอตกใจยิ่งขึ้นและต้องติดต่อเจ้าหน้าที่จากกองกำลังป้องกันพลเรือนของมาเลเซียเพื่อช่วยจับงูออกไป เมื่อเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่างูตัวดังกล่าวมีขนาดใหญ่แค่ไหนจนเจ้าของบ้านกลัวว่ามันอาจเป็นงูอนาคอนดาแม่เด็กยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่สังเกตเห็นงูตั้งแต่เนิ่นๆเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีงูใหญ่อยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่พวกเธอเจองูเข้าบ้านแม่เด็กสงสัยว่างูน่าจะเลื้อยเข้ามาจากต้นทุเรียนเทศที่อยู่หลังบ้านซึ่งเมื่อสองวันก่อนเธอเพิ่งเห็นว่ามีกระถางดอกไม้ว่างอยู่และเดาว่างูน่าจะมาจากบริเวณหนองน้ำใกล้บ้าน เหตุการณ์นี้ทำให้แม่ลูกเกิดความบอบช้ำทางใจไม่น้อยและต้องระแวดระวังในการใช้ห้องน้ำดังกล่าวทำให้พวกเธอต้องกลัวใจและตกใจตลอดไป ขอบคุณข้อมูลจาก Mothership เอช ที ที พี เอส colon slash slash mothership dot s g slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash มิเชขีดหกศูนย์ เค จี ขีด python slash ขอบคุณภาพจาก Facebook เก้าร้อยแปดสิบแปด